สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ พี่วุฒิ story นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปัง เน้นๆครับ คำเตือน ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเลขเด็ดเลขดังเลขปัง ชุดเด่นเฟี้ยวๆครับ 724 268 280 2ตัว 72 86 80 ครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดี ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิ story ด้วยนะครับ ได้นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังมา ให้ท่านผู้ชม ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ ชุดเด่นเฟี้ยวๆ3ตัว2ตัวครับ 724 268 280 ตัด2ตัว2 72กับ86แล้วก็80งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิมาโดยตลอดครับ จะได้นำเสนอคลิปดีๆ ต่อเนื่องให้ทุกท่านได้รับชม รับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ ชุดเด่นเฟี้ยวๆนะครับ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ชุดสรุปงบน้อยมีเฮตุลานี้ครับ 3 ตัว 3 หาง 337 331 แล้วก็หรือไม่ก็ 313 339 ครับ 2 ตัวก็ 37 39 13 ครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ขอให้ทุกท่านได้ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ฝนตกทุกวัน ชุดสรุปงบน้อยมีเฮตุลาคมเนี้ย 3 ตัว 2 ตัว 3 หางเน้นๆนะครับ 337 331 339 37 39 13 วันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอให้เฮงๆขอให้รวย ขอให้ปังๆนะครับ ตอนนี้มีกลุ่ม2กลุ่มกลุ่มบารมีรวยทรัพย์กับกลุ่ม เปลี่ยนชีวิตเลขเด็ด เข้าฟรีครับ ไม่เสียตังค์ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ขอให้รวยๆ ขอให้ปังๆ นะครับ งวดนี้จัดเต็มครับ ชุดสรุปงบน้อยครับ มีเฮ งวดสุดท้ายแล้วครับ ของเดือนตุลาคม 2564 ครับ ขอให้เฮงขอให้ปังครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิง ชอบก็จัดนะครับ ขัดก็ต้องจัดนะครับ ให้เน้นๆเลยครับ ชุดสรุปงบน้อยมีเฮตุลาคมนี้ งวดวันที่ 16 337 331 หรือไม่ก็313 373 37 39 13 ครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอให้ปังๆนะครับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่WUT story นะครับ เพื่อจะได้นำคลิป นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดัง ชุดสรุปงบน้อยนะครับ มีเฮตุลาคมนี้ 3 ตัว 3 หาง 2 ตัว 3 หาง 337 331 ครับ เน้น 3 ครับ 339 37 39 13 งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่WUT story มาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วโลกและทั่วประเทศนะครับ นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังเลขปังทุกๆสำนักมาคัดสรรเพื่อให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ชุดสรุปงบน้อยมีเฮนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ คลิปสุดท้าย 16 ตุลานะครับ ตามต่อคลิปหน้านะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ